พี่คะที่นี่รับสมัครคนพากย์เรือแข่งใช่ไหมอ่ะ
ใช่ทำไม
พี่จ้างหนูได้ไหมอ่ะ
จ้างมึง
คือหนูไม่มีงานทำอ่ะพี่
พากย์เรือแข่งเนี่ยมันต้องพูดรัวพูดเร็วพูดชัดมึงทำได้เหรอ
โอเคอย่าไม่เลี้ยงหมีและยังมีเลี้ยงหอยสุนังเลขายหอยและยังมอยขายหมียานั่นหมอมีแก้ฝีแก้หิตตัวว่ากระแพนหมอชิดแก้หิตแก้ฝีเย้าหมีไม่ใส่ในหูหมูหรือจะเอาหูหมูไม่ใส่ในหูหมีหูหมูหูหนีเอาหมีมาใส่ในหูหมูแต่ได้เอาไปผัดเผ็ดจะเป็นเห็ดพลทหารถือปืนแบกปูนบกตึกตกบึกหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นนึ่งหมึกเลอะหมดมุงมุงเลอะหมดเครื่องหมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุนต้มนึ่งกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดเหงือกติดฟันชาฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักเช่นละกันนะโด มี ตาตีตกต้นตาลตาลตีตายใต้ต้นตาลร้องโอ๊ยยอยักษ์รักลิงลอลิงรักยักษ์รักยักษ์ลิงร้อยสำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสีชูฉีซูชีชูชีชูชีซูชีซูชีชอบชีซูชีหีบมากมายหลายหีบยกหีบนี้หีบมากมีหีบนี้นี้หีบหีบหาเห็นหีบหีบหนีบหนีกันมากมายเห็นหีบหลายหาเห็นหีบหีบนี่มาหาหมูเห็นหูมาหูมานาหูมีหูมีเห็นหมูน้องเห็นหมูหันหูนี่หันดูเห็นหมาหาหมูเห็นหูดีหาย ประมาณนี้พี่
เช็ดโด ก็ดีนะแต่ว่า คืออย่างนี้เว้ยช่วงหลังเนี่ยนะมันจะมีฝรั่งมาดูพากย์แข่งเรือเยอะถ้ามึงพ่นได้นิดหนึ่งเป็นภาษาฝรั่งกูจะพิจารณา
Okay, gotta be the one to be the bullet. I'ma do what I'm doing like a student and I know the all. She sells, she shows on the seashore, but I need sort like a senior. Gotta see more Peter, piper, pick up, pick up, pick up, paper, and a fake plug, a fix plug a sun, but a plug fix until a fake plug comes. Basic.
กล้วยตานีเหี่ยวหิ้วหวีไปหวีมาเนี่ยได้ปะ
Basic.
ระนองระยองยะลาเนี่ยได้ปะ
โหพี่ basic
ชามเขียวความเช้าชามขาวความค่ำ
พี่ basic อลีเฮีย
ไอเฮียหลี
เอออลีเฮียเดินไปหาเฮียหลีพี่จ้างเหอะหนูได้เล่นมาตั้งแต่เด็กอยู่ในห้องนั่งท่องลิ้นพันเสียงก้องเด็กก็สูเพลกเด็กก็ดูเด็กทำยังไงสลับคำกูเผ็ดภูเก็ตจะไปคูเวตภาคเรือนี่มันเป็นความหวังหนูจะทำตามฝันจะไม่ทำให้ผิดหวังโอ๊ย
เฮ้ยเป็นไรครับนะครับน้องๆโอเคป่ะ
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุก พล่ามไวไปลิ้นในชิ่งเหมือนกับสนุกปักปักเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคามพ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกโชนพล่ามไวไปลิ้นในชิ่งเหมือนกับสนุกปักปัก
นะแต่ขอคิดดูนี้ได้ป่ะน้องพร้อมแค่ไหน
พร้อมบุกในที่เขาจะพร้อมสุดเขาจะร้อนสุดยังไม่พร้อมหยุดไฟในปากก็พร้อมจุดร้อนสุด ร้อนเงินร้อนหนักร้อนเกินก็ไม่ค่อยได้มีหนี้จะนั่งแต่พร้อมเดินอย่ามาฉุดมันจะพากเรือยาวจากวันจันทร์ถึงวันศุกร์ไม่มีวันหยุดไม่มีวันหลุดตั้งใจทำงานเจตนาบริสุทธิ์ไม่สะดุดไม่ใช่18มงกุฎเชื่อจ้างเลยเขาจะว่างเลยเขาจะคลั่งเลยเดี๋ยวพี่มาจ้างตอนนี้หนูจะกลับไปขายหมดทั้งบ้านเลยให้มันว่างเลยหนูสร้างเลยทั้งหมดเป็นลานกว้างเลยพี่ จ้างจ้าง
กดดันกูจัง
จ้างเลยจ้าง
น้อง
จ้าง
โอ้โหนะ กดดันสัตว์ อ่ะเซ็นตรงนี้
ขอบคุณค่ะ
มีด้วยได้
ได้ค่ะ
มาเริ่มงานวันจันทร์
เรื่องนั้นนะพี่
ผมเป็นวันอังคาร
ได้ไหม
ทำไมคือลิ้นผม
พ่นไวไปลิ้นติดไฟไฟมันลุก พูดไวไปลิ้นติดไฟไฟมันชุกพล่ามไวไปลิ้นน่ะชิ่งเหมือนกับสนุกปักปักเตรียมถังดับเพลิงมาหนึ่งชุดไฟมันลุกมันจะคุกมันจะคุกคุกคาม
เดี๋ยววันนี้ขอตัวกันนะครับกลับบ้านไปโรงพยาบาลพี่